สวัสดีครับ อยู่เท็ดดี้ครับ และตอนนี้ผมก็ถือดอกไม้อยู่ อ่า ถ้าจำไม่ผิด อ๋อ เป็นเทศกาลย่อยจริงด้วยฮะ มันจะมีที่ผมบอกเทศกาลให้ของ แต่ว่า มันเป็นเทศกาลย่อยนะ มันเป็นอีเวนต์ย่อยครับ ไม่ใช่เป็นเทศกาล ต้องบอกเป็นอีเวนต์ย่อย เดี๋ยวมีวันที่สิบสี่ที่เราต้องไป โอเค เราไม่มีของหวานไปให้สาวๆ ก็ผมไปเล่นมาเพิ่มมาแค่วันเดียวนะ เพราะว่าตอนแรกกะจะเล่นสองวันฮะ แต่มันดันมีอีเวนต์ซะก่อนนะ ก็วันก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้อัดวันที่สิบก็ฝนตกครับ ไม่มีอะไรนะ แล้วก็หัวใจคาเรนเปลี่ยนแล้วนะ มันเลยมีอีเวนต์ขึ้นมานะฮะ เกิดขึ้นเมื่อหัวใจคาเรนเป็นสี ม่วงใช่ไหม ม่วงก่อน ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ ตกปลาไปได้สองตัวแค่นั้น แต่เดี๋ยวต้องไปซื้ออาหารปลาแล้วทางนั้นน่ะ วันนั้นห้างปิดครับ ก่อนหน้านี้ เป็นวันอังคารใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด ดูเหมือนเธอจะมีปัญหานะ มีอะไรหรือเปล่า อ่า ต้องตอบว่าเรื่องความรักอยู่แล้วครับผม อ้อ อ่า เขาเรียกไงนะ ป่วย ป่วยรักเหงาอะ อารมณ์ประมาณนี้ มีความรักงั้นเหรอ อืม ฉันฟังได้นะ ถ้าเกิดว่านายอยากอะ โอเคครับ ไปละ เออ แล้วผมไปลองไปหาข้อมูลดูแล้วนะ ปรากฏว่า ไอ้ โปปุลิจะมีอีเวนต์กับเราได้ ต้องเป็นฤดูร้อนแฮะ ไม่แน่ใจนะว่าข้อมูลผิดหรือผมจำผิด อันนี้มันมันก็นานแล้ว อันนี้จำไม่ได้จริงๆนะ อันนั้นช่างมันนะฮะ เรา มุ่งไปคาเรนต่อดีกว่า เพราะว่าผมกะแล้วว่าสมมุติถ้าผมไม่ได้ไข่จากโปปุลิเลย เดี๋ยวผมก็จะซื้อไว้เงินเหลือๆก่อน เพราะว่าผมไม่ได้กะเล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะ กะจะเล่นสักปีนึงจนถึงแต่งงานอะไรประมาณนี้พอละ ไม่ ไม่ได้ถึงขั้นตอนมีลูกมีเลิกอะไร แต่ว่า ก็คงจะเล่นให้จบปีแค่นั้นนะฮะ จริงๆมันควรจะจบสี่นะ แต่ผมว่ามันปีหลังๆออกจะน่าเบื่อไปหน่อย ยาวไปนิดนึงไว้ผมไปเล่นเอาเองดีกว่า หาเกมอื่นเล่นลงมาคลิปต่อเนี่ย แต่ตอนนี้ เมื่อไหร่คาเรนจะมาครับ มาเปล่า รออย่างนี้สักพักไม่มานี่เหงาไอริกมา คาเรนต้องมาดิ บึดจำบึดครับ ร่างกายแข็งแรง วูบก็วูบหน้าโรงพยาบาลเนี่ยวะ เฮ้ย มาแล้ว เป็นไงมั่ง ถัก ถักสั้นนะ โอ้โห เป่าผิวปากที่ตกใจเลยดิ งงดิ ผิวปากเรียกคาเรนฮะ ไม่ใช่ เอ้า หยุดเลยว่ะ เฮ้ย ได้ด้วย อ๋อ นึกว่าเกมจะบั๊กแบบหยุดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอามาให้อีกสองดอกแล้วแป๊บนึง ถ้าทันนะ คาเรนยืนอยู่นั่นกี่โมงอะ เก้าหรือสิบโมงวะ บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด ทันบ่เนี่ยนานกว่าที่คิดนะลานกว้างมันกว้างจริง วิ่งเหมือนชั่วโมงเลยว่าผ่าน เก้าโมงแล้ว ไม่ทันเดี๋ยวไปให้รอบบ่ายฮะ หรือไม่ก็เหมือนที่เห็นผมถือไว้นั่นแหละ อันนั้นคือไม่มีอะไรทำฮะฝนมันตกแล้วมันไม่ต้องรดน้ำผมก็เลย วิ่งขึ้นเขาไปเก็บดอกไม้มาถือไว้ก่อนแล้วก็นอน นอนทั้งดอกไม้ฮะแล้วก็ตื่นมาก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งลงไปให้ สับตีนแตกครับผม ไม่ทันแน่เลยว่ะ เหมือนจะอยู่ถึงสิบโมงปะ แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องรอซุปเปอร์เปิดครับแล้วก็ไปซื้อ ไอ้อะไรนะ อาหารปลาซื้อมาสักสิบสักสิบถุงก็พอสิบเอ็ดล้านนะเดี๋ยวให้ไปก่อนถุงนึง เป็นสิบเอ็ดถุง เฮ้ยยังอยู่อ่ะเอ้ยพอดีเลย บังหน้าบ้านด้วยกัน ไม่เข้า เฮ้ยน่าเกลียดจริง แต่ได้คนล็อกอยู่เหรออ๋อ น่าเกลียดจริงดักผู้หญิงหน้าบ้านนะเอาอันนี้ เดี๋ยวนะ อาหารปลาอยู่นี่ สวัสดีครับเจฟ เติมในบ่อวันละถุงพอนะ โอเคครับ เฮ้ยแพงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ ขอบคุณมาก อ่าเดี๋ยวจะเอาอาหารปลาไปให้นะครับขอบคุณครับไปละ หมดละวันนี้รดน้ำต้นไม้ ตกปลาบ่ายๆนอนอ่าชีวิตดีดีนอนโคตรเยอะ เฮ้ยแต่ไอ้นั่นผมมีกี่วันจะโตวะชิบหายละ วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วนะ มันผมก็จำไม่ได้ผมปลูกวันที่เท่าไหร่วะไม่ได้ย้อนคลิปดูด้วย เดี๋ยวนะ โอ้ดอกออกแล้วนี่ ดอกออกแล้วก็อีกสามวันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ สามวันหรือห้าวันวะ โอเค รดน้ำต้นไม้ถ้าตกปลาในบ่อตัวเองมันจะได้ปลาปะวะเฮ้ยวัชพืชขึ้น อืมวางแปลงผิดไปหน่อยจริงอ่ะเดี๋ยวฤดูหน้าต้องเปลี่ยน กระโดดไม่สนุกเลยอ่ะ ความสุขวัยเด็กฮะ หยิบหินหยิบไม้มาวางเรียงกันยาวๆให้เว้นช่องกระโดดได้ แล้วก็กระโดดเลยแบบวืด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 เนี่ย ไม่มีอะไรทำออกกำลังครับ กระโดดไปกระโดดมา สมัยเด็กผมทำบ่อยมาก โอเคเรียบร้อย ไปหาเรนโบว์กันหน่อยสิ สวัสดี คุยกันหน่อย โตไวนะลูกนะ อ้าว ตักน้ำไม่ได้เลย มันเป็นฉากครับ เดี๋ยวแวะตกปลาสักหน่อย แล้วก็ นอน จริงๆควรจะตกที่ทะเลนะ มันตกได้ง่ายกว่า แต่ผมขี้เกียจไปไกลอะเด้ วิ่งข้ามเมืองอะวันๆอะวันตอนเช้าขึ้นเขา ตอนเย็นไปทะเลอย่างเงี้ย ชีวิตมันอย่างห้าวเลยว่ะ เป็น เป็น farmer ฮะ ต้องแข็งแรงนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เก็บอันนี้มาก่อนดีกว่า เก็บแล้วไปนอนเลยดีกว่า ตกปลานี่เราไม่ต้องรีบครับ มีเวลาก็ค่อยตกฮะ แต่จริงๆก็ควรรีบตกนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปลาเราครบห้าสิบตัวปุ๊บเราจะได้เบ็ดยาวของ คุณลุงครับ แล้วก็ มันจะตกปลาได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ไว้ไว้ฟาร์มเงิน ก็ ทุกทีผมจะใช้วิธีแบบว่าอันนี้นะ อ่า ตกปลามาพอถึงห้าสิบตัวปุ๊บผมก็ไม่ตกละ แล้ว ทีนี้ผมก็ปล่อยให้ปลาในฟาร์มมันขยายเองไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ อ่า ยังไงนะ พอปลาเต็มร้อยตัว เพราะบ่อมันจะบรรจุได้ร้อยตัวครับ ปลาเต็มร้อยตัว ผมก็เอาไปขายทีละสักห้าสิบนั่นแหละ แล้วก็รอมันโตใหม่ ก็ มันเป็นรายรายได้เสริมนะ ถามว่าคุ้มไหมกับ ค่าอาหารปลาที่เสียไป ผมว่าคุ้มมากเลยนะ เพราะว่าเราจับปลาเล็กปลากลางปลาใหญ่ได้หมดครับ ปลาเล็กปลากลางอะ เราไม่จำเป็นต้องจับปลาใหญ่เท่านั้นนะ แต่ว่า ข้อดีของมันก็คือ เราไม่ต้องดูแลเยอะนะ แล้วไม่เสียเวลาก็แค่โยนอันนี้เข้าไปดอกเดียว แต่ว่า จะเสีย มีปัญหาอย่างนึงก็คือ อ่า มันใช้เวลานานนะ เนี่ยเราก็แค่ หยิบปลาจากตรงนี้ได้ เช็คดู ปลากลางครับ ผมมีตัวเดียวหรือสองตัววะ สองตัว เฮ้ย ตัวหนึ่งกลายโตแล้วดิ เพราะผมจับมาตัวหนึ่งเป็นตัวเล็กครับ แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นตัวกลาง ตัวกลางตัวสีแดงนะ แล้วก็ตัวเล็กจะเป็นตัวสีเขียว ฟ้าฟ้ามันจะไอตัวตัวเขียวๆฮะ มันตัวเขียวเล็กๆเลย แล้วก็ตัวใหญ่เป็นตัวสีฟ้านะ แต่เบ็ดขนาดนี้โอกาสตกได้ตัวสีฟ้าน้อยครับ แล้วต้องไปตกที่ทะเลนะ แต่ว่า นั่นแหละ ให้มันโตเอง มันโตเอง เดี๋ยวก็โต เดี๋ยวก็โต แล้วพอมันโตจนตัวใหญ่ปุ๊บเนี่ย อย่าเพิ่งรีบขายหรือเอาไปใช้ เอาไปทาน เอาไปอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ อ่า เขาเรียกว่าไง เอาไปแปรแปรสภาพอะไรล่ะ รอให้มันแบบผสมพันธุ์นะฮะ มัน ผมไม่แน่ใจใช้เวลากี่วันแต่ว่า พอหลังจากปลาโตเต็มที่อ่ะ ปริมาณมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ มันจะเพิ่มขึ้นเองนะ ตรงนี้ไม่ต้องรีบ แต่ตอนนี้ ดอกไม้ไปจีบสาว จีบสาวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ วันพฤหัสนี่ว่าคาเรนอยู่ปะวะ น่าจะอยู่นะ แค่ห้างไม่เปิด ผมจำตารางไม่ได้ อย่างที่บอก ตารางเวลาของนางอะนะ จำได้แค่ว่าถ้าวันฝนตกสองทุ่มจะไปอยู่ที่โรงแรม จำได้แค่นี้ ที่เหลือนี่ผมไม่รู้เลย เพราะอย่างอื่นมันเป็นเวลาช่วงเวลาหมดนะ ผมจำไม่ได้เด้ ผมว่าเราไปดูกันดีกว่า ไม่อยู่ก็กลับมาทำฟาร์มไปตกปลาก็ได้ฮะ แล้วก็รอบ่าย หรือไม่ก็ถ้าขยันก็วิ่งกลับมาทำฟาร์มอะนักวิ่งอยู่แล้วเราอะ จริงเกมนี้นี่ตัวละครเราวิ่งโหดมาก ไม่มี fast travel ครับ สับด้วยตีนล้วนๆ ช่วยมีจักรยานเหมือนโปเกมอนนี่ได้ไหม เก้าโมงแล้ว เฮ้ยผมทะเลถลายเลยเนี่ย เดี๋ยวแวะตกปลาซะหน่อย แล้วก็ ค่อยกลับไปที่ฟาร์มแล้วกันนะ สักสองโมงค่อยออก เฮ้ยอยู่อ่ะ เอาดอกไม้มาจีบเจ้า พูดเป็นคนเหนือเลยกู สวัสดีครับ ให้ของก่อนค่อยทักทาย ไปแล้วนะ ไม่อยากคุยกับแกริก แต่เรานี่ดูแล้วเหมือนเชี่ยมากเลยนะ คือแบบริกพยายามจีบคาเรนอยู่ แล้วเราเราไปจีบน้องริกก่อน แล้วเราก็ไปจีบสาวที่เขาเล็งต่อ อย่างชั่วเลย อ้าวแล้วตอนนี้ผมมาที่ทะเลแล้วนะ ซัดถึงป่าวะ เออ ถึงอยู่ มันจะมีบางมุมที่มันไม่ถึงฮะ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ทะเลมันมีโอกาสตกได้ขยะเยอะกว่านะ อ้าว พี่แซค สวัสดีครับ ผมอยากทำประมงแบบพี่ ไหนว่าปลา หาไม่เจอเลยปลา มาตรงนี้ก็ได้วะ จริงๆเลทตกมันก็เท่าๆกันแหละ แต่ว่า น่าจะเท่ากันเลย ไม่ใช่เท่าๆแต่ว่าผมรู้สึกตรงนี้มันจะดูดีกว่า อันแน่รองเท้าบูทไปหนึ่ง ทิ้งขยะไป ตกจากทะเลมาโยนบนพื้นครับ อืม เจริญเจริญ โอ้โห ก้างปลา อันนี้คืนทะเลได้ เป็นขยะครับ แต่ไม่ถือว่าเป็นขยะแล้วกันนะ ยังแล้วจะไปแล้วนะ ขอปลาสักตัวก็ยังดีเหอะ เหงาจัดเลย ต้องวันฝนตกครับ แล้วตอนที่ ฝนตกผมก็ลืมไปอะว่าตกปลาแล้วมันจะได้เยอะ ผมก็เลยแบบทำโน่นทำนี่แล้วแบบ เวลามันเหลือน้อยฮะ จริงๆผมก็เลยไปตกตรงน้ำพุ ไอ้น้ำตก ทั้งน้ำตกหลังบ้านนะฮะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ มาตกที่ทะเลครับ ปลาจะสปอนเยอะกว่านะ คือแบบเบ็ดจะสั่นบ่อยกว่า เออ มันจะมีปลาสักตัวไหมเนี่ย เอาขยะไปขายแทนได้ไหม เลยดูเจริญกว่าวะ ไหนสักตัวดิ จะไปละ โอ้โห เร็วโคตร โอ้โห ได้เพียบเลย ปลาเหรอ เปล่า ขยะล้วนๆ มันน่าจะมีที่เอาขยะไปขายจริงๆนะผมว่านะ อาชีพขายขยะนี่แม่งเจริญแน่อยู่ที่เนี่ย จะไปตกแม่น้ำกันนะ เฮ้ย อีเวนต์ เอ้า สาวแว่นห้องสมุดนี่ เอ่อ มาทำอะไรที่นี่ตลอดอะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อืม นายเป็นหลานของไซบาร่าใช่ไหม ไม่ทำงานที่ไอ้ร้านตีเหล็กเหรอ ฉันไม่ได้สนใจอะนะ ฉันก็แค่อยากจะเข้ามาในเมืองอะ อ๋อ อ๋อ หมายถึงว่ามาจากเมืองใหญ่นะฮะ เออ ฉันก็มาจากเมืองใหญ่เหมือนกันนะ อ่า พ่อฉันย้ายครอบครัวมาที่หมู่บ้านนี้นะ เพราะว่าอยากศึกษาเรื่องพืชอะแหละ อืม ฉันก็รู้สึกเหงาๆนะตอนแรกอะ แต่ว่าคนที่นี่ใจดีมากเลย อืม ฉันไม่เหงาหรอกนะ แต่ว่า ฉันยังไม่รู้ว่าต้องการจะทำอะไรที่เนี่ย อืม สิ่งที่เธอต้องการมันไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ อืม คิดว่าไม่นะ เอ่อ แม่บอกตลอดเลยว่าถ้าเกิดว่า ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการจะทำอะไร ก็ลองหาว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างดู อ่า ยังไม่มีใครรู้ทันทีหรอกว่าตัวเองอยากทำอะไรอะนะ ถ้าเกิดว่า นาย ไอ เลื่อยเปื่อยไปวันๆมันก็จะไม่มีทางเจออะไรเด็ดขาด อืม จริงๆฉันก็ยังไม่รู้นะว่าฉันอยากจะทำอะไรอ่ะ อืม ไว้เจอกันนะ หันหลังคุยกันครับ น่ารักมาก ไอ้สองคนนี้จริงๆมันปิ๊งปิ๊งกันแหละ ไปเถอะ เราไม่ได้มีธุระอะไรกับเขานะฮะ โอ้โห แล้วมันพูดกูเจ็บมากเลยอะ ไปได้ยินประโยคแบบเจ็บสัตว์เลยครับ ขออนุญาตหยาบ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะฮะ เอาแต่อยู่เฉยๆไปวันๆ เรา ไอ้ริก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ เรานะฮะ ก็จะไม่มีวันค้นพบตัวเองนั่นแหละว่างั้นเถอะ โอ้โห แล้วตัวละเลื่อยเปื่อยไปวันๆนะ เฮ้ย อย่างหยาบเลยทีเดียว ไหนดูดิ ปปุริอ่ะ ไม่ยอมฟังฉันเลยอ่ะ เอาแต่ว่าฉันนะนะ เพราะใครหรือเปล่า เออ เขาไม่ใช่คนแย่ นายรู้ใช่ไหม เธออยู่ฝั่งเขางั้นเหรอ หึ อ่า ผู้หญิงมีแต่คนชอบเขาอะนะ เข้าใจผิดแล้ว อ่า ปปุริอ่ะ โกรธเพราะว่าท่าทางของเธอต่างหาก น่ะเดือดเลยทีนี้มึง ทำไมล่ะ ก็ฉันต้องทำนี่ว่า พ่อฉัน อ่า ออกจากบ้านไปเพื่อไปตามหายาให้แม่น่ะ มันก็ขึ้นอยู่ มัน มันก็เป็นหน้าที่ฉันที่ต้องปกป้องโปปุริใช่ไหมล่ะ สิ่งที่ฉันบอกน่ะ ใครอ่ะไม่ใช่คนที่ต้องกังวลนะ อ่า ไม่ ไม่ ไม่ต้องไปกังวลในหมอนั่นหรอกนะ ระแวงนั่นแหละ เออ เออ ถ้าเกิดเขาเป็นคนดีแล้วก็ เธอก็ไปกับเขาเลยสิ เฮ้ย ตีกัน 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 เฮ้ย แย่นะพูดเงี้ย เอาโกรธเลย เอาตีกัน ตีกัน อ่า ยิ้มเลยกู มีคาเรนมาแวะให้คุยไหมครับ ผมเลยชอบเหลือเกิน สวัสดีริก นานๆเราจะได้คุยกันนะ ใครน่ะเป็นคนดีนะ ว่าฉันแย่อย่างนั้นเหรอ นายคิดว่าไงล่ะ นั่นน่ะสินะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ทำไมกูอมยิ้มตลอดเลยวะ ทำไมมันรู้สึกสะใจแปลกๆวะ ไม่รู้สึกแบบ เราแบบไม่เริ่มเลย อืม เสียใจด้วยนะที่ได้ยินอะไรเงี้ย ขอโทษนะที่ไปแอบฟัง ไม่นะฮะ คำตอบคือ <laughs> ดีใจด้วยนะริกที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะ แม่งรู้สึกกูชั่วมาทันทีเลย ก็นะ ศัตรูทางความรักนะครับ จริงๆก็ไม่ควรนะ แต่ว่านิสัยส่วนตัวครับ ว่าไปนั่น ใช่ไหมก็อาจจะใช่ คือจะว่าไงดี คน คนเขาเรียกว่าไง คนล้ม อย่าข้าม อ่า ผมไม่ข้ามครับ ผมเหยียบเลย น้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะฮะ ควรจะเมตตาดีต่อสัตว์โลกนะครับ และผู้คนนะฮะ อ่า เสริมให้ ทำตัวเปรตเลยตูเมื่อกี้ จริงๆมันน่าจะมีเลือกให้ไปซ้ำเติมว่ะ อ้าวพี่แซกมาแล้ววันนี้ไม่มีอะไรให้ครับขอโทษนะครับ อ่ะไม่มีอะไรเหรอไม่มีเจ้าก็เห็นอยู่ไปตกปลาแล้วได้ขยะมาหน้าบ้านพี่ แอบทิ้งขยะลงทะเลเปล่าวะพี่ โอเค ครื้อ หัวใจเรนโบว์ไม่ขึ้นเลยอ่ะต้องไปซื้อแปลงอะไรแต่ว่ายังไม่ใช่ฤดูนี้นะ โอเคเราไปนอนกันดีกว่า ก็เซฟ เติมน้ำนิดนึง ได้ปลากลับมาด้วย ไม่ใช่ จริงนะเมื่อก่อนผมเคยคิดนะแม่งตักงี้แล้วปลาจะไหลเข้ามาด้วยวะ โอเคเรานอนกันดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยว จะคงสกิปไปอีกฮะไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรนะ อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์เลยโอเคถ้างั้น ผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะก็มีอีเวนต์เกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆนะก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้านี่ อาจจะได้เห็น มันเป็นอะไรวะแตงกวาเลย cucumber นั่นแหละเออไอที่ผมปลูกไว้โตแล้วนะฮะ ก็เราจะได้มานั่งขายกันทั้งวันนะฮะก็คลิปนี้ผมก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับ Harvest Moon Back to Nature นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ